วินาทีแห่งความเป็นความตาย มีเพียงพระรัตนตรัยเท่านั้นที่นึกถึง เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณปณิชาต่อสุวรรณและลูกสาว คือเด็กหญิงนันทวันต่อสุวรรณ ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุ รถตกเหวลึกกว่า 500 เมตร ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ได้เล่าถึงเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองว่า
คือวันนั้นได้เดินทางไป ที่พระบาทสี่รอย ไปกับคณะทัวร์ กรุงเทพเพราะว่าไปงานกฐินกัน แล้วก็จะแวะขึ้นไปกราบพระบาทสี่รอยค่ะ ระหว่างที่ช่วงที่รถวิ่งขึ้นไป รถคันนี้เหมือนกำลังส่งเขาไม่มี รถเขาเก่ามากอะค่ะ ก็รถก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็ พอช่วงทางหักศอกตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถก็ เหมือนว่าเขาเบรกเขาไม่ดีกำลังส่งไม่พอเขาก็เปลี่ยนเกียร์ เหมือนจะเข้าเกียร์หนึ่งแต่ทีนี้เขาไปเข้าเกียร์ว่างพอเข้าเกียร์ว่างตรงนั้นถึงตรงนั้นปั๊บเนี่ยจุดเกิดเหตุเนี่ย ก็ รถไหลลงมาพอรถไหลลงมาเนี่ยเขาก็ เบรกเสียงเด็กเบรกเสียงดังเอียดเนี่ยก็คือ ระหว่างตรงนั้นคือรถไหลลงมาคือรถนี่จะไหลปุ๊บลงมาเลยในใจก็คิดสัมมาอรหังในใจก็คิดอะไรได้ที่นึกได้ก็คือนึกตลอดเวลาว่า ให้หลวงปู่ช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนึกถึงหลวงพ่อว่าโอ้โหนี่เราเพิ่งทำบุญกับหลวงพ่อนิดเดียวเองเหรอเราจะมาตายเสร็จแล้วลูกสาวอ่ะไวมากเลยค่ะลูกสาวคือน้องป๊อปนันทวันเนี่ยที่ไปด้วยเนี่ยนะคะ เขาก็เรียก ช่วยด้วยเขาร้องกรีดออกมาช่วยด้วยหลวงปู่ช่วยหนูด้วย
หนูตกใจกลัวแม่เป็นอะไรหนูก็เลยเรียกว่าหลวงปู่ช่วยด้วย ตอนนั้นหนูห้อยหลวงปู่ปราบมารทองสำเร็จ
ก็คือทางชันมากเลยรถก็ไหลลงมาแล้วเราพอเราได้ยินลูกเรียกหลวงปู่ช่วยด้วยเราก็เรียกตามเขาว่าหลวงปู่ช่วยด้วยแล้วรถก็ไหลลงไปเลยค่ะก็คือความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยคือ คิดว่าเราต้องตายแน่ๆเลยยังไงเราก็ต้องตายคิดอย่างนั้นแล้วเราก็วูบไปพอมารู้สึกตัวอีกทีก็คือช่วงระหว่างที่รถ หล่นลงไปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงไม้เพี้ยๆๆๆๆคือมืดคือรู้สึกความรู้สึกก็คือมืดแล้วก็วูบไปพอมารู้สึกตัวอีกทีเหมือนมีใครผลักเราออกมาจากรถ พอเราลุกขึ้นมาได้เราก็มองหาลูกว่าลูกอยู่ตรงไหนแล้วก็วิ่งวิ่งไปดูลูกถามว่าน้องป๊อปลูกเป็นอะไรหรือเปล่าคะน้องป๊อปบอกแม่หนูไม่เป็นไรแล้วแม่เราเป็นอะไรหรือเปล่าก็บอกว่าแม่ไม่เป็นไร ส่วนใหญ่จะบาดเจ็บซะส่วนใหญ่คือบาดเจ็บมากบาดเจ็บน้อยบาดเจ็บมากก็คือหลังหักแล้วก็ แล้วก็ ไหปลาร้าหัก แล้วก็ม้ามแตกไส้แตกเราหันไปเห็นคนเจ็บเราก็บอกว่าทุกคนมีใครเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยก็บางคนก็แบบว่าปวดอะไรเงี้ยลุกไม่ขึ้นนอนก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูมาช่วยนะคะอด ทำใจดีๆนะคะใจเย็นๆเดี๋ยวเรียกคนมาช่วยส่วนลูกสาวก็จะบอก เดี๋ยวหนูมาแม่ทำใจดีๆนะก็เขาก็พาเราอะตัวดิฉันอะปีนขึ้นมาข้างบน บนทางรถถนนรถอะค่ะก็คือปีนกันขึ้นมาทางนี้จะชันมากขนาดคนที่ลงไปช่วยคนเจ็บเนี่ยคือต้องใช้เชือกโรยตัวลงไปแต่เรานี่คือปีนขึ้นมาความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยคือตกใจอันดับแรกก็คือตกใจกลัวตายความรู้สึกคือรู้เลยว่าคนใกล้จะตายรู้สึกยังไงแต่ถึงช่วงเวลานั้นถึงมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่อาจซื้อชีวิตตรงนั้นได้เลยนอกจากบุญช่วยเราเท่านั้น บุญอันใดที่เป็นบุญที่เราสร้างแล้วสามารถ สร้างบุญกับหลวงปู่ซึ่ง ตรงนี้ถือว่าอีกหลายๆคนที่เขาไม่เคยประสบไม่ได้เคยพบเหมือนอย่างเราอ่ะ ถ้าเป็นช่วงชีวิตอย่างเงี้ย ก็ถือว่าณจุดนี้เป็นอะไรที่หาประมาณไม่ได้ที่จะมาเทียบได้ตรงนี้แล้วว่าบุญคุณของหลวงปู่ตรงนี้คณานับไม่ได้
ชีวิตที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ทำให้คุณปณิชาเพิ่มพูนความศรัทธาเชื่อมั่นในอานุภาพของหลวงปู่วัดปากน้ำมากยิ่งขึ้น ยิ่งตอกย้ำให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ตั้งใจสั่งสมบุญให้เพิ่มขึ้นทับทวี ขอตามติดและติดตามเป็นลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ตลอดไป